สวัสดีครับ พี่น้องปองปายเบิดสุหมองสุบอนล่ะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชายสิมาเฮ็ดหยังบุนี่ นี่เบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่ ลมลมหนาวมาแล้วครับลมวีวี สิฮอดยามแลนบาวแล้วที่ระบาดนี่กอมัน นี่ครับมื้อนี้เฮ็ดสนูครับพี่น้อง สนูบาวใส่หัวบาวล่ะครับ เครื่องเสียงมันครับ นี่ของผมเฮ็ดนี่มันเป็นสนูแต่ปีกายครับผม ผมเฮ็ดไว้บาดนี้ก็ เปิ้นนี่ก็สิเป็นเปิ้นพลาสติกครับ หัวมันนี่ผมก็ใส่พลาสติกนั่นแหละจูดเอาไฟจูดแล้วก็ค่อยๆคลึงเข้าไปให้มันเป็นเนื้อเดียวกันครับ แก้นคอรอครับ นี่ส่วนเข้ามันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่ครับ มาเบิ่งว่าสนูแต่ปีกายมันสีดังบ่พี่น้องมันสีดังดีบ่เสียงมันเป็นตาประทับใจบ่ มันสิคืออุบลสายันเศร้าบ่ หรือมันสิเป็นสันเศร้า
ว่าพี่บายบ่ฟังดี
อุบลสายันเศร้าหรือสิเป็นสันเศร้าแบบบ้านๆเครื่องเสียงอินเตอร์หรือสิเป็นบ่อินเตอร์ เบิ่งพี่น้องสิแกงให้ฟัง โอ้ คักพี่น้อง ว่าแม่นอุบลสายันเศร้าโลดบานนี่ นี่แหละครับ แกงให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเพื่อเฮ็ดบาวแล้วบาดนี้จังเอาไป ใส่หัวบาวบาดนี้
ประเพณีอีสานก็ว่า
ติดแล้วแล่นขึ้นครับ
ประเพณีอีสานก็ว่าไปทีละ
ครับผม นี่ล่ะ เพื่อนว่า เอ่อเป็นธรรมเนียมบ่แม่นประเพณีเนาะครับเป็นธรรมเนียมที่พ่อแม่พาเคยพาเฮ็ดมาแต่เก่าแต่แก่เนาะครับ นอนหน้าแลนบาวพังฟังเสียงสนูครับสนูตะกี้เป็นสนูก้านตาล คือมือนี้ก็ประยุกต์มา ใส่เป็นเปิ้นพลาสติกแน่ ผู้ลางคนมันก็ใส่เป็นหวายเนาะครับ เพราะนี้ใส่เราหวายบ่ได้หรอกครับเราได้อยู่แต่ว่ามันบ่ลง เราเรามันเจิดครับ มือบ่นิ่งคือเพิ่น ก็เลยใส่เปิ้นตัวนี้ครับเฮ็ดง่ายดีแล้วก็ระบบเสียงนี่ก็ถือว่าใส่ได้ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง บานนี้ก็จังเฮ็ดบาวแล้วก็จังสิเอาไปติดหัวบาว ฝากพี่น้องที่เขามา ให้เกียรติเขามารับชมด้วยครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่ชายนำเลยครับเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดเอ่อ คลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้มีซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ